ไอ้ดาวใหญ่อยู่ไหนไอ้จุกอยู่ไหน
อยู่โน่นอยู่ข้างหลังไปเลย
เฮ้ยห่อจุกให้หน่อยห่อจุกให้หน่อยห่อจุกให้หน่อย
เฮ้ยอุ้มใครมาเนี่ย มันเหินไม่ได้ด้วยอ่ะคันเนี้ยทำไงดีอ่ะ ไอ้เต้นตึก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 เดี๋ยวเอาไปคืน
วางเลยครับวางเลยครับวางเลยวางเลยครับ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 วาง
คนกูเกือบตายเยโด
ระวังเนินนะเนินขึ้นไป
เรื่องปั๊บเลยนะพอประมาณนะเว้ย
โอ้โหของกูยังไม่ได้รีเลยช่างมัน เดี๋ยวกูทำเต็มที่แล้วกัน
กินยากันแล้วเอาเลยรอเขาวิ่งมาหน่อยนะ
กลุ่มหนึ่งห้ามกินนะ
เฮ้ยไม้อะไม้อะไม้มึงฟังกูเนินซ้ายได้เปรียบมึงอย่าวิ่งถอยได้ป้าไม้อะมึงใส่ไปเลย
แป๊บนึงนะไม่เป็นไรไม่
พี่จอแดนพี่จอ
เฮ้ยข้างในบ้านออกมาหมดยังดูนี่ดูนี่เจดูในบ้านนี่
เอาเลยมุ้ย
ไหนเอามาไหมพี่
กูว่าพวกมึงไหวไอ้สัตว์มึงเล่นกันดีๆนะไอ้สัตว์ ใจเย็นๆนะไม่เอาแบบ
อย่าพยายาม
ไม่มีใครมีอาการสองคนหิวเกินนะไม่หิวเกินนะ
อย่าแยกไฟเพื่อนเด้อ
อย่าลืมเพื่อน
เห็นเพื่อนล้มคือชุบเลยนะเว้ยไม่ต้องรอถามก่อนนะใครตายก็เด้งนะเว้ยเด้งเลยอ่ะแบบเด้งให้เพื่อนเห็น
พอปะ
พร้อม
พร้อมแล้วพร้อมไม่พร้อมใช่ป่ะข้างหลังไม่มี
ไม้ ไม้วัดไปเลยไม้น้ำ
ไม่รู้อ่ะกูต้อมตรงกลางๆแล้วบอกเฮ้ยกูจะ
เนินกินเนินไอ้สัตว์กินเนิน
เนินเล่นเนินนะเพื่อนเข้าแล้วอ่ะเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อย
เข้าอยู่เพื่อนเข้าอยู่
นี่ตรงมาเลยนี่เขาเล่น
เฮ้ยขวาใจเย็นนะขวา ด้วยวางซ้ายนะวางไม้ตรงซ้าย
ไปชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนล้มไปชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนล้ม
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อย่าให้ชุบพยายามโฟกัสตัวชุบ
มึงอย่าชุบดิ
ไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่
เวทเกิดไปเวทเกิดไป
เกิด
เอาดิจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
หันเป็นกลมสองกลมสองหันเป็นกลมสาม
เด้งดิเด้ง
ฟังกูนะว่าไหวเขาชุบเขาชุบ
ไม่ต้องรีบพอยังไม่ต้องรีบพอเคลียร์ไฟก่อน
โอ้ย
โอ้เฮีย
ชุบชุบ
เฮ้ยกุ๊บอย่าอื่นอย่าชุบดิเฮียกูยิงไม่ได้ตัด
โอ้ย พูดก็พูดมากไม่ได้
ตายหนึ่ง
จริงไม่กล้าชุบตรงโฟกอะเพราะว่าโหนอนทับกันเต็มเลยอะ
ยิงแล้วยิงแล้ว ไปดันไปหลังร้านค้าหน่อย
ช่วยหน่อยดิช่วยเกต
ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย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 
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยติ๊กติ๊ก
ชุบเพื่อนอยู่
ตื่นมาพี่ตื่นมาตื่นมา
ตาย
ตายสอง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนรีบชุบเพื่อนรีบชุบเพื่อน
ชุบแล้วชุบพี่พกชุบพี่พกแล้วชุบพี่พกแล้ว
ชุบติมชุบติมชุบติมอยู่ชุบติมอยู่
ครบพี่
ชุบพี่พกนะชุบพี่พกแล้วนะ
เฮ้ยเขาล้ำอยู่เขาชุบล้ำอยู่เฮ้ยชุบล้ำอยู่
ผมกอดขึ้น
ปิดดิพี่แมนปิดพี่แมนปิด
ตื่นมาพี่ตื่นมาพี่ตื่นมาตื่นมาพี่ตื่นมา
ตายสับ
ชุบเต้เต้อยู่ชุบเต้อยู่
ชุบโฟชุบโฟชุบโฟ
ทูเอ้ยไม่ตาถูกแล้ว
โอ้ย cancel cancel
เกิดผู้
ไม้มโนรีเอ้ยกูหอยจุกอ่ะเอ้ยเฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ย
ไม่ต้องลุมเยอะไม่ต้องลุมเยอะ
เดี๋ยวนะ
ชุบยังตรงนี้ชุบมันยัง
เฮ้ยมีคนช่วยลุงแกบยัง
ชุบพี่รู้ชุบพี่รู้แล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
อะไรผมกันนะผมกันนะกันนะ
ชุบพี่เกด
ไม่จะห่อรีบห่อนะ
ชุบชุบ
ชุบพี่เกดนะชุบพี่เกดนะ
มีคนชุบยังตรงนี้มีคนชุบยัง
ไปเลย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 
เฮ้ยเขาเหลือตัวนึงเขาเหลือตัวนึงพี่เขาเหลือตัวนึง
ชุบพี่เกียร์แล้วนะ
ตื่นพี่เกดชุบหมดนะชุบหมดแล้ว
ตื่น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  นี่ชุบยังอ่ะเด้งหน่อย
ฝากชุบต่อหน่อย ไปเอารถมาใกล้ใกล้ก็ได้
ตายตายตายหมดตายหมด
ชุบยังเนี่ยชุบยังชุบยัง
ดีน้องรีบห่อดิเร็ว
มาดังทุกคนมาดัง
รีบทำอะไรเกียร์รีบเร็วรีบ
แม็กไปเลยฮะ
ไอ้ดาวใหญ่อยู่ไหนไอ้จุกอยู่ไหน
อยู่โน่นอยู่ข้างหลังไปเลย
เฮ้ยห่อจุกให้หน่อยห่อจุกให้หน่อยห่อจุกให้หน่อย
นี่พี่จุกนี่
ห่อไม่ติด
คือไปห่อมาดิ
กำลังไปพี่
อ้าวมาก็ได้ไปเอารถมา
บนห่อไม่ติดแล้ว
พี่เซตหนึ่งประจำการเลย
เขาตายหมด
ห่อกูพิงหน้าบ้านหน่อยห่อกูพิงหน้าบ้านหน่อย
โอเคพี่
อ๋อได้สกัดขา
เปิดยาเปิดยาไปเลยเปิดยาไปเลยเปิดยาไปเลย
ใครเอาหัวม่วงอ่ะ
แบ็คแบ็ค
เอาศพไปจุกไปให้
นี่ศพไปจุกศพไปจุกดูผมกำลังขึ้นครับกำลังขึ้นลุงบล็อกเราเลยครับ
ลุงอยู่หน้าบ้านอ่ะลุงอยู่หน้าบ้านอ่ะไปให้ลุงดิ
เดี๋ยวเอาไปห่อศพข้างบนก่อน ครับใครมีห่อมั้งบนหน่อย
เอ้ยมันมี
พี่ชูมีชุบป่ะพี่โช
มี
คนอุ้มไม่ได้พอป่ะแบบเนี้ย
พี่เอาศพจุกหน่อยพี่เอาศพ
เปอ่ะเซตหนึ่ง
ไหนอ่ะ
เปยังไม่ต้องรีบทุบก็ได้นะเปไม่ต้องรีบทุบเอาไว้ชั้น3ก่อนเปอ่ะ
โอเคครับโอเค
เปไม่ต้องรีบทุบเก็บไว้ก่อน
โดนบุกนะโดนบุกนะ
อย่าให้โดนบุกนะเซตหนึ่ง
จะโดนบุกจะโดนบุกออกไปเลยนะไม่ก็
ห่อในบ้านรีบออกเลยเร็วเหรอโดนบุก
เร็วไม่เป็นเปมันก็ไอ้นี่ไม่ได้นะระวังนะ
เปไม่เป็นไรพี่เอาห่อออกก่อนเนี่ยเราต้องเอาห่อออกก่อนห่อต้องฉีกไปข้างนอกก่อนโชว์เร็วโชว์ห่อ
เหี้ยโชว์ทำเหี้ย
ไอ้รู้เร็วรู้พี่แกมเบอร์เร็ว
ผมหยิบอยู่
อุ้มให้หมดเลย
ได้พี่จะจ่อทีมบ้านเตรียมตัวครับผมเซตประตูแล้ว
ข้างบนเตรียมตัวครับ
ไม่ข้างบนยังไม่ต้องนะข้างบนยังไม่ต้องนะ
ใช่ไหม
ยังไม่ต้อง
ใครโหลใครไม่มีถุงเอาถุง
อยากให้เขาบุกบ้าน
เซตอะไรอุ้มเปคนละเปมั่งครับ
เซตบ้านอ่ะ
เซตบ้านอุ้มเปคนละเปถูกไหม
ใช่เพราะว่า2 3เขาออกไปแล้วไง
โอเคโอเค
อย่าให้
เร็ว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 ตำรวจจะบุกแล้วตำรวจจะบุกแล้ว
ใครมีมอไซค์บ้างครับจักรยานด้วยเบิกให้คันนึงได้ไหมพี่เบิกให้คันนึงพี่ขอหน่อยขอหน่อย
อย่าลืมล็อก
อุ้ยเหี้ยเอาไปคืนข้างหน้าเฮ้ย
อย่าได้กินไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเอาเปมาถือไอ้มีแล้วอุ้มออกไป
พี่แพนพี่แพนฝากคุณหนุ่ม
เอาไปคืนครับเอาไปคืน
เอาไปคืนครับเอาไปคืนครับ
คืนครับตลอ
เฮ้ยอุ้มใครมาเนี่ยรถอยู่ไหนวะนี่เลย
ใครมีจักรยานมอไซค์บ้างครับเบิกให้คันนึง
คุณดีนะโอ้ยว่า
ไปพี่ไปไปพี่ไปพี่
ไปเลย
เอาไปคืนก่อนพี่ไปคืนก่อน
มันเหินไม่ได้ด้วยอ่ะคันเนี้ยทำไงดีอ่ะ ไอ้เต้นตึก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 เอามาคืนนะคะคุณตำรวจ
ทำไมต้องลงข้างหลังด้วยล่ะ
ก็ออกจากวงไงเดี๋ยวเอาไปคืนข้างบน
วางเลยครับวางเลยวางเลยครับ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 วาง
จะเอาไปคืน เอาไปคืนครับ เอาไป
ไม่ได้คืนแล้วครับ ไม่ได้แล้ว
เนี่ยเอาไปคืน
ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับบอกให้วางไม่วางนะครับ
เอ้าก็เนี่ยขี่ไปคืนข้างหน้า
ผมบอกให้วางแต่เมื่อกี้เลยเวทีไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
คุณตำรวจ
ผมบอกให้วางแต่เมื่อกี้แล้วไม่
เอ้าเมื่อนั้นติมจะขับมาบ้านทำไมติมจะ
ผมบอกให้ติมวางแต่เมื่อกี้แล้ว
คุณตำรวจจริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมบอกให้ติมวางแล้วไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องเลย
ตั้งนิดนึง
ไม่ได้เหลี่ยมอะไรเหลี่ยมนะติมนะ
จะเหลี่ยมอะไรคะ
ไม่ได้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 ไม่จริงไม่ได้จริงไม่จริงผมบอกให้วางตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แล้วส่งตัวคุณตี
ค่ะ กูโดนอีกละ